ครับก็มาดูวิธีเปลี่ยนน้ำมันเกียร์นะครับ เครื่องYAMAHA 2จังหวะ8แรงนะครับ นี่นะครับน้ำมันเกียร์เราจะใช้ตัวนี้นะครับยามาลูปครับ น้ำมันเกียร์ น็อตเปลี่ยนง่ายๆนะครับ มันจะเขียนว่า oil ตัวนี้ กับตัวนี้ เราก็หมุนออก โอ้น้ำมันยังสวยอยู่ ก็หมุนตัวนี้นะครับ น้ำมันเกียร์ชึบโอเคนี่นะครับ พอหมดแล้วเราก็ บีบจากข้างล่างนะครับเข้าไปนะครับ บีบเข้าไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับมันจะไหลออกมาอย่างนี้ พอฟองหมดแล้วเราก็ใส่น็อตข้างบนได้เลยนะครับ ปิดน็อตข้างบนก่อนแล้วค่อยมาใส่น็อตข้างล่างนะครับ